ค่ะ ตรงเทคนิคชินสติชนี้นะคะ เราก็ใช้ ไหมสีขาว มัดปม แล้วก็เริ่มปักเลยค่ะ แทงเข็มขึ้นมานะคะ ตรงริมของลาย แล้วก็ รั้งไหมไว้แบบนี้นะคะ ไหมจะเป็นรูปตัว C แทงเข็มลงไปที่จุดเดิมค่ะ ระวังปมที่อยู่ด้านหลังนะคะ แทงเข็มขึ้นแล้วงัด แบบนี้ค่ะ พอเราดึงไหมนะคะ เราไม่ต้องดึงให้ตึงจนเกินไปค่ะ พอให้โซ่เนี้ยเขามีความโค้ง แล้วเราก็ปักเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงลายด้านในหูมามีใช้ ความกว้างของตะเข็บประมาณ 3 มิลลิเมตรค่ะ พอเรามาถึงลายตรงที่มันไขว้ขมวดตรงนี้นะคะ เราก็ปักทับเลย ค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มลง คล่อมเจ้าตัวเส้นไหม ตรงนี้ไว้ มันก็จะยึด ติดกับตัวผ้าเลยค่ะ ทีนี้ก็มัดปมด้านหลัง ต่อมาเราก็มาปักฝั่งนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ค่ะ ถ้าเกิดว่าไหมเหลือสั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อไหมกันใหม่ เราแทงเข็มลง คร่อมไหมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มัดปม ค่ะ วิธีการต่อโซ่นะคะ เราแทงเข็มขึ้น เข้ามาในห่วงโซ่ห่วงเดิมนี้ก่อนนะคะ แทงเข็มขึ้นมา แล้วเราก็ปักต่อค่ะ ปักต่อโดยการ แทงเข็มลง แล้วก็งัดเข็มขึ้น ปักต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นลายโซ่ต่อกันแล้วค่ะ เสร็จลายหูด้านในแล้วนะคะ เราแทงเข็มคร่อมลง ลายเขาก็จะยึดกับตัวผ้า แล้วก็มัดปมด้านหลังค่ะ ทีนี้เราจะเหลือตรงลายตรงหางช้างอยู่นิดนึงนะคะ เราใช้เทคนิค Satin Stitch ค่ะ ตัดไหมออกมา ทั้งเซตนี้นะคะ ที่เราปักเราใช้ไหมเส้นใหญ่1เส้นเลย โดยการไม่ต้องแบ่งไหมเลยนะคะ เราแทงเข็มขึ้นตรงที่จุดกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็แทงเข็มลงตรงปลายแหลมๆของหางนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นไปที่ด้านบน ปักลงมาด้านล่างที่จุดเดิม ค่ะ ทำแบบนี้สลับกันซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวเราจะได้หางของน้องช้างที่ดูแบบนูนๆค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ปลายหางของน้องช้างแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มัดปมด้านหลังเหมือนเดิมเลย ชุดของน้องช้างนะคะ ด้านหลังจะไม่มีปักอะไร เราก็จะเอาตัวลายปัก ออกมาจากสะดึงก่อน แล้วก็ ตัดขอบตามรอยประ ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ พอเราตัดออกมานะคะ ได้2ชิ้นแบบนี้แล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไหม ที่เราใช้ปักเนี่ยค่ะ ดึงออกมาเพื่อที่จะทำเปีย แบบนี้นะคะ เราดึงออกมาขนาดความยาว 50 เซนติเมตรค่ะ ค่ะ พอเราได้ทั้ง3เส้นแล้วนะคะ เราก็จะเอามารวบไว้ด้วยกัน แล้วก็มัดปมทางด้านบนค่ะ ค่ะ เรามัดปมไว้แบบนี้นะคะ เราก็เอาเข็มที่เราใช้ปักเนี่ยแหละ มา ยึดไว้กับผ้าปูโต๊ะนะคะ เอาอะไรหนักๆทับเอาไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักเปีย เราจะแบ่งเส้นให้สีเดียวกันอยู่คู่กัน หรือว่าเราจะสลับสีก็ได้นะคะ ค่ะ พอเราถักมาจนถึงตรงปลายแล้วนะคะ เราก็ขมวดมัดปม เป็นกระจุกเอาไว้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เส้นของสายห้อยแล้วนะคะ ตอนที่เรา จะเอา2ชิ้นมาประกบกันนะคะ เราเอาชิ้นด้านหน้าเนี่ย วางหงายขึ้น แล้วเราก็เอาชิ้นด้านหลังนะคะ วางประกบลง จะเห็นว่าตรงนี้จะมี ที่มามีมาร์กตำแหน่งไว้นะคะ วางให้เขา อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ทางด้านหน้า ทางด้านบนและด้านล่างนะคะ วางให้เขาอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวเปียที่เราถักไว้เนี่ย วางเข้าไป ให้ตัวปมตรงนี้เลยตัวเนื้อผ้าออกมานะคะ วางลงไปตรงตำแหน่งที่เป็นเส้นขีดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเย็บเนาเขาไว้ ยึดติดกับผ้าไว้ก่อนนะคะ เย็บง่ายๆแบบนี้ค่ะ ยึดเขาไว้ชั่วคราว นะคะ ผ้า ด้านหน้าและด้านหลังกลัดเอาไว้ด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านมา เอาด้านหน้าไว้ด้านบนค่ะ แล้วก็ ตรงจุดที่เราจะเย็บนะคะ เราจะเห็นว่า ตรงข้างล่างขาตรงนี้ค่ะ จะมีเส้นประอยู่ ตรงนี้เราจะเว้นเอาไว้เพื่อสำหรับเอาไว้ยัดนุ่นนะคะ เราจะเริ่มต้นเย็บ ตั้งแต่ตรงนี้รอบมา จนถึงตรงนี้ค่ะ รอบมาจนถึงตรงนี้ เทคนิค back stitch ใช้ความห่างของฝีเข็มประมาณ 3 มิลลิเมตรค่ะ ถ้าท่านใดมีจักรก็ใช้จักรเย็บก็ได้นะคะ ค่ะ พอเราเย็บจนมาถึงจุดที่เราเอาตัวเปียนี้ไว้ด้านในนะคะ เราจะเย็บไปรอบนึงก่อน แล้วเราก็จะย้อนกลับมาเย็บทับกันเป็น2รอบนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าเชือกตัวนี้มันจะได้แน่นๆนะคะ เย็บร้อยทะลุเข้าไปที่เปียที่เราถักไว้เลยนะคะ ค่ะ พอได้รอบหนึ่งแล้วเราก็ เย็บกลับมาแทงทะลุที่ตัวเปีย แบบนี้ค่ะ เย็บ2รอบ แล้วเราก็ค่อยมาเย็บต่อจากจุดที่ เราเย็บไปถึงตรงนี้แล้ว ค่ะ พอเย็บมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็มัดปมได้เลย มัดสัก2รอบนะคะ จับผ้าไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นๆ ค่ะ พอเราเย็บประกบ2ชิ้นนะคะ ติดกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เอากรรไกรนะคะ มาขลิบที่ริมผ้า ขลิบให้ห่างกันสักประมาณ1เซนนะคะ ค่ะ ตัดจนถึงตรงนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เราไม่ต้องตัดนะคะ ตรงนี้เราจะเว้นเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับด้านออกมานะคะ กลับด้านออกมาแล้ว ตรงส่วนที่มันจะบุ๋มบุ๋มอยู่แบบนี้นะคะ ตรงงวงตรงหู เดี๋ยวเราใช้ ก้นปากกาหรือก้นดินสอก็ได้ค่ะ ช่วยดุนดุนเขาออกมา นี่นะคะ ดุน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 ออกมา ทีนี้ที่ จะย่นย่นนี้เราก็ดึงดึง เขาหน่อยค่ะ พอเรากลับด้านออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ใยนุ่นค่ะ มายัดใส่เข้าไป ส่วนที่เราจะยัดใส่เข้าไปก่อนนะคะ ก็จะเป็น ตัวช่อง หู แล้วก็ตรงงวงค่ะ นุ่นเขาจะเป็นใยฝอยละเอียดหน่อยนะคะ ตอนที่ยัดก็ ระวัง เขาจะปลิวเข้าหน้าเข้าจมูกนะ นี่ค่ะ เราก็เอานิ้วดุนดุนดุนเข้าไป พอดุนดุนเข้าไปแล้วเราก็กดกดบีบบีบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ยัดนุ่นเข้าไปให้เต็มตัวเลยค่ะ เมื่อเรายัด นุ่นนะคะ เข้าไปจนเต็มแล้วเราก็ ดันดัน นุ่นให้ เสมอตามที่เราต้องการนะคะ บางทีมันจะเหมือนกับเป็นก้อนๆ เราก็เอา นิ้วนะคะ บีบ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 คลึงคลึงนะคะ ให้เขาเข้าที่ตามที่เราต้องการ นี่หม่ามี้จะเอาประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเย็บ ตรงนี้ติดกันค่ะ เราจับผ้ามาประกบกันนะคะ แล้วเราก็จะเย็บสอยซ่อนตะเข็บค่ะ เราแทงเข็มเข้ามาด้านในก่อน แบบนี้นะคะ พอแทงเข็มเข้ามาด้านในแล้ว อันนี้คือแทงเข็มขึ้นมา ที่ชิ้นด้านหลังใช่ไหมคะ เราก็จะแทงเข็ม ลงไป ที่ชิ้นด้านหน้า เนี่ยค่ะ พองัดเข็มขึ้นมาเราก็ดึงไหม ให้เขาแน่น มันก็จะทำให้ชิ้นด้านหลังกับชิ้นด้านหน้าประกบกันแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆจับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เย็บ สอยสลับฝั่งด้านหลังด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจนชิดตรงนี้ค่ะ ค่ะพอเราเย็บมาจนถึงริมตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มัดปมได้เลยค่ะ เราจิกผ้าด้านในนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มัดปมเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยการคล้องเข้าไปในบ่วง ทำสัก2รอบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็แทงเข็ม ลงไปตรงช่องระหว่างกลาง แทงเข้ามาทางด้านหลังนะคะ ดึงมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ดึงนิดนึง ดึงตึงนิดนึง แล้วเราก็ตัดไหม ทีนี้เจ้าตัวไหมมันก็จะซ่อนเข้าไป ข้างในตัวตุ๊กตาแล้วค่ะ เย้ น้องช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง น่ารักไหมเอ่ย เราทั้งปัก ทั้งเย็บนะคะ แล้วก็ยัดนุ่นทำเป็นตุ๊กตาด้วยตัวเอง ถ้าเอาไปเป็นของขวัญหรือว่าของฝากให้ใครอย่าลืมอวดด้วยนะคะว่า เฮ้ย เราทำเองด้วยนะ ฝีมือของตัวเราเองค่ะ ท่านนะคะทำงานอดิเรกอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นงานปักผ้าปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของมามีนะคะ วันนี้ Mamy DIY สวัสดีค่ะ